หัตถการตรวจร่างกาย แมวทั่วทั้งระบบนะครับ เริ่มจาก หุ่นฝึกทักษะแมวชนิดแบบเต็มตัวนะครับ ให้พยาบาลจัดท่าแมว ในท่าจับบังคับ นะครับ โดยทั่วไป เพื่อไม่ให้แมวตื่นนะครับ แพทย์ทำการตรวจ บริเวณของ ศีรษะก่อนนะครับ ไล่ดูตั้งแต่แววตา ซ้ายขวานะครับว่าใส นะครับมีขี้ตา นะครับหรือคราบน้ำตาหรือแผลกระจกตาเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับ ทดสอบการตอบสนองของ ประสาทตานะครับรูม่านตา นะครับจากการใช้ ไฟฉายส่องตรวจนะครับส่องโดยตรง นะครับเข้าสู่ดวงตา ดู ช่องจมูกนะครับทั้งซ้ายขวานะครับมีลักษณะของการตีบแคบหรือไม่นะครับ มีคราบขี้มูก ปรากฏหรือไม่นะครับ เยื่อบุ ผิวจมูกที่ดีต้องมีความฉ่ำ นะครับชุ่มชื้น นะครับ ช่องปากนะครับ การจับแมวอ้าปากให้พึงระวังแมวกัดนะครับ จากนั้นเปิดดูส่วนของริมฝีปากบนนะครับดูสีเหงือกนะครับต้องเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ดูลักษณะของไรฟันเหงือกนะครับ ไม่อักเสบแดงไม่มีหินปูนเกาะกับฟันนะครับ อ้าปากดูลักษณะของลิ้น ลิ้นของแมวที่ดีจะมี เส้นหนามเรียงตัวปกตินะครับไม่รอกหลุดเป็นแผลหลุม นะครับ ช่องปากด้านในนะครับกระพุ้งแก้มด้านในต้องเรียบ เนียนนะครับไม่มีแผลหลุมหรือเนื้อตายปรากฏ และไม่มีกลิ่นปากรุนแรงนะครับ ช่องหู นะครับในแมว นะครับให้ตรวจดูคราบขี้หู นะครับการอักเสบของผิวหนังเยื่อบุช่องหู นะครับ ตลอดจน คราบขี้หูแข็งๆที่อาจจะมีไรในหูเกิดขึ้นนะครับ ต่อมน้ำเหลืองบริเวณคางต่อมน้ำลายบริเวณคางนะครับต้องไม่โต นะครับ คลำแล้ว เรียบนะครับ เสมอกับแนวของคาง นะครับ คลำดูคอนะครับ ว่าไม่มีรอยปูดบวมซึ่งอาจจะเกิดจากรอยกัดกันหรือฝีนะครับ ขา จับรูปดูนะครับ ดูโครงสร้างลักษณะอุ้งเท้าแมวนะครับเล็บจะต้องไม่ฉีกแตกหักนะครับ หมุนตัวครับ คลำย้อนในส่วนของขนนะครับคลำย้อนในส่วนของขน ว่าต้องไม่มีขนร่วงผิวหนังอักเสบ หรือขี้หมัดเกิดขึ้นตามขนผิวหนังของแมวนะครับ แม้กระทั่งโคนหางนะครับ ต่อจนผิวหนังอักเสบ ติดเชื้อบริเวณโคนหาง นะครับ ยกหางดูในส่วนของทวารหนัก เครื่องเพศอวัยวะเพศนะครับเพศผู้เพศเมียนะครับ แล้วก็ ฟังในส่วนของ ปอดหัวใจนะครับ โดยปกติแล้วแมวขนาดตรวจจะมีอัตราการเต้นหัวใจประมาณ 168 ถึง 180 ครั้ง การหายใจประมาณ 30 ถึง 36 ครั้งต่อนาทีนะครับจากนั้นคลำตรวจบริเวณ พื้นท้องนะครับ เพื่อจะรู้มีก้อนนะครับตลอดจนคลำดูกระเพาะปัสสาวะ ว่ามีการ เต่งแน่นนะครับ ผิดปกติหรือไม่นะครับ คลำบริเวณขาหนีบดูจังหวะชีพจรนะครับว่าเต้นสม่ำเสมอไหม แรงปกติไหมทั้งซ้ายและขวานะครับทั้งนี้เรียบร้อยแล้วครับ